ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านทางสัญญาณของสถานี ที บี เอ็น ครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระประจำเดือนตุลาคม โดยมีการจัดเตรียมภัตตาหารบูชาข้าวพระไว้อย่างประณีตงดงาม อีกทั้งยังได้ประกอบพิธีกรรมพร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้ภายในงานครับพุทธศาสนิกชนทุกท่าน พร้อมใจการกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส น้อมนำใจกลับมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เมื่อใจของทุกท่านใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้วนะครับ ก็เป็นการประกอบพิธีบูชาข้าวพระ จากนั้นได้น้อมถวายพระไตรเทยธรรมแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ซึ่งเป็นการสั่งสมบุญ เป็นเสบียงติดตัวตามไปภพชาติเบื้องหน้าอย่างถูกหลักวิชา จากนั้นนะครับคณะสงฆ์ก็ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต ส่วนผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านต่างอธิษฐานจิตตามความปรารถนา พร้อมกับระลึกนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมกันดีแล้วในวันนั้น ในส่วนของพิธีกรรมในครั้งนั้นนะครับ ก็ตั้งใจทำด้วยความปลื้มปิติใจ แล้วก็ดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เพราะกัลยาณมิตรทุกท่านที่มาร่วมใจในครั้งนี้ ก็ต่างมีความรักความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่เต็มกำลัง และร่วมใจกันในการประกอบพิธีกรรมด้วยความเคารพในธรรม และก็ให้ความเคารพในทานด้วยครับ